ครับ กล่าวสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจ เพื่อนเกษตรกรเพื่อนเกษตรกรรม เพื่อนพ้องน้องพี่ FC เสน่ห์จันทร์ ท่านที่รักความสวยความงามด้านไม้มงคล รักการปลูกเสน่ห์จันทร์พี่น้องปองไป <laughs> สวัสดีสุภูทุกคนนะครับเนาะ เกษตร Max Grow ครับร่วมกับสวนเสน่ห์จันทน์บ้านท่าเยี่ยม เพจเพื่อนเกษตรพริกไทยซีรันพีพี แม็กกาฟี่กาแฟสด รสเข้มเต็มรสชาติกาแฟแท้ ให้การสนับสนุนรายการในช่วงนี้ครับ มาพบมาพ้อกันวันนี้ครับเป็นวันเสาร์ที่ 13 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 เป็นวันดีครับ <laughs> วันเสาร์ เสาร์ที่ 13 เสาร์ที่ 13 ไม่เหมือนศุกร์ที่ถ้าศุกร์ที่ 13 นี่ วันอาถรรพ์ <laughs> แต่เสาร์ที่ 13 นี่ก็อาถรรพ์เหมือนกัน <laughs> เป็นวันศุกร์วันดิบ ก่อนวันเลือกตั้ง1 วัน <laughs> ถ้าภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าคืนนี้คืนหมาหอน <laughs> เฮ้ยมันไม่หอนหรอกคืนนี่ มันหอนตั้งเมื่อคืนนี่แล้ว <laughs> โอ้อันนี้มัน บุษราคำผมเนี่ยใบมันฉีกตัวเนี่ย โอ้ยใบฉีก กำลังจะออกลายออกสี แสดงว่าใบนี้ต้องฮาร์ปเนี่ย ขาดเสียก่อน เสียดายจัง ใบนี้ สีได้เต็มที่ครับหลังจากเราเร่งสีเร่งสัน อันนี้ประกายดาว ซึ่งเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดิน เพื่อ รับหน้าฝน ท่านที่ปลูกเสน่ห์จันทน์ ทุกเสน่ห์จันทน์ แอดมินผมอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ หรือว่าอาจจะต้อง คุณพิมรพัฒน์ สาวสวยบางแคชัดเจนไหมครับ นี่ยังอยู่เนี่ย โอ้โหใบนี่สวยมากเลย วาเกียวสวยมาก อันนี้ก็วากิวสวยมาก แต่อันนี้น่าจะฮาร์ฟครึ่งหนึ่ง ฮาร์ฟครึ่งวากิวครึ่ง แต่ว่าขาด น่าจะโดนพวกเอาน้ำฉีด หรือโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง สัญญาณไม่ชัดค่ะ ผมจะไล่ใหม่ดีไหมนะ <laughs> หนักใจครับสัญญาณ เทียมซ่าขวาและเงาจากปทุมธานีสวัสดีครับพี่ รับที่ปทุมชัดเจนดีไหม วันนี้น่าจะไลฟ์สองรอบถ้าหากรอบนี้ไม่ชัดจะไลฟ์ใหม่ ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งหนีไปไหน ถ้าหากผมมอนิเตอร์ดูแล้วมันไม่ชัดอาจจะต้องมีการไลฟ์ใหม่เพราะว่าเป็น track สำคัญ track สำคัญในการดูแลเสน่ห์จันทร์ของพวกเราก่อนเข้าหน้าฝน เพราะว่าวันนี้ผมจะ มีสูตรทำดินให้ด้วย ถ้าใครพลาด track นี้ก็ถือว่าพลาดเหมือนกัน เสน่ห์จันทร์ที่ผมทิ้งไปประมาณ1 เดือน2 เดือนนี้ยังอยู่ได้ อยู่ยั้งยืนยงเพราะว่าเรามีสูตรดินซึ่งเตรียมรับทุกสถานการณ์ นี่ของพิมพ์พัฒน์ เต่าเกียรติ นี่ต่อเกียรติต้นหนึ่ง หมดแล้วเหลือ2 ต้น ไม่เอาเที่ยวนี้คือไม่ได้เลย <laughs> ต้นแม่ตายเรียบร้อย ต้นแม่อายุเยอะ นี่ตอเขาอยู่นี่ นี่แต่ยังไม่ตายนะนี่ต้นแม่ต่อเขียด อันนี้ลูกเขา กำลังสวยงามเลย ก้านสีน้ำตาลนะครับเต่าเกียรติ ถ้าก้านสีเขียวดำไม่ใช่นะ ก้านต้องออกสีน้ำตาลขอบต้องมีสีน้ำตาลเนี่ยขอบเนี่ยจะมีสีน้ำตาลวิ่ง เสน่ห์จันทร์ดำต่อเกียรตินะเนี่ยจะมีขอบสีน้ำตาลวิ่งเด้อ กำลังกับพิจิตรครับไปเลือกตั้ง <laughs> เอ้า พี่เทียมมาเลือกตั้งพิจิตรเหรอ แสดงว่าเป็นคนพิจิตรนะครับ <laughs> นี่ออกสีชมพู พอดีเลยไม่มาไม่ได้เลย หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงครับมีคุณค่าต่อประเทศชาติ นี่ปากกาดาวปากกาชมพู จองเลยนะเต่าค่ะ <laughs> จองต้อง เดี๋ยว ผมต้องเหลือไว้ต้นหนึ่งเพราะว่า ผมเหลือแค่2 ต้นมีต้นน้องต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นพี่ต้นหนึ่งเอาต้นไหนบอกเลย โอ้แต่ต้นพี่สวย กำลังแตกใบใหม่ด้วยเนี่ย กำลังให้ใบใหม่ ถ้าไปอยู่กับคุณพิมพ์นะสวยต้นนี้เพราะว่าเขาเลี้ยงเก่ง ลงเขาก็ดี เสน่ห์จันทร์วันนี้ เป็นการเตรียมความพร้อม ก่อนที่ผมจะจาก ที่นี่ไปอีก1 เดือน แล้วก็หน้าฝนก็มาเยือนพอดี ชาติของเราจะเดินต่อยังไงก็ วันนี้เรามาช่วยกัน เลือกคนหารช่วงนี้เจริญหมดครับเพราะว่าประเทศชาติไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาและก็บูมมาก8 ปีที่ผ่านมาครับเราได้อะไรมามากมายก่ายกองถนนหนทางพิจิตรเป็นเมืองอยู่เล็กๆอยู่ตรงกลางเมืองใหญ่ พิจิตรอยู่เมืองเล็กๆแต่น่ารักอยู่ตรงกลางระหว่างนครสวรรค์กับพิจิตรกับพิษณุโลก ซึ่งสองเมืองนั้นโตไปเรียบร้อย พิจิตรกำลังถูกบีบให้โตวันนี้ครับ ห้างโกลบอลเฮาส์มาแล้ว ต่อไปไทยวัสดุก็จะมา บิ๊กซีแมคโครโรตัสมาหมดแล้ว โกลบอลเฮาส์มาแล้ว ถนนทุกสายกำลังจะมีถนนเรื่องเมืองแล้วก็เป็นเมืองซึ่ง บึงสีไฟครับเดี๋ยววันหลังผมจะไล่ให้ชม ทำใหม่แล้วบึงสีไฟแห่งเมืองพิจิตรเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นปอดของเมืองพิจิตร ทำเหมือนพัทยาน้อยๆเลย กลับมาพี่เทียมอย่าลืมไปเที่ยวบึงสีไฟเด้อ แหล่งท่องเที่ยวของพวกเรา ธวัชชัย ใส สีทอง ทวิตโอ้อาจารย์ทวิตสีทองกำลังรับชมขอบคุณมากครับ <laughs> กำลังรับชมเอ้า มาชมพร้อมกันขอบคุณครับอาจารย์ทวิตซึ่งให้เกียรติเข้ามา เยี่ยมชมในรายการ ส่วนหนึ่งของแรง กันเพื่อ ดินที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย มันจะมีองค์ประกอบอยู่3ส่วน มันจะมีดินธรรมดาเนี่ยดินธรรมดาเนี่ย ดินธรรมดาได้มาจากไหน ได้มาจากดินกระถางเก่าของท่าน เอากระถางมาเปลี่ยนดินออกแล้วก็เก็บดินไว้ วันนี้เราจะมาเพิ่มมวลสาร ธาตุอาหารให้กับดิน แล้วก็จะมีปุ๋ยคอก ภาพไม่ชัด เครื่องผมนี่เน็ตอ่อนไม่ได้ใช้ Wi-Fi ใช้เน็ตส่วนตัว แสดงว่าตังจะหมด <laughs> แกบดิบ แกบดิบนี่เรียกว่าจาก รถสีเด้ออย่าไปเอาขี้รีบมาเด้อ ถ้าขี้รีบนี่จะมีข้าวงอก ขี้เถ้าดำ หรือแกบเผาตัวนี้สำคัญ ตัวนี้สำคัญมากขาดไม่ได้ สำหรับแกบดำหรือขี้เถ้าเผานะ ออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เรียกว่าสูตรดิน เพื่อเสน่ห์จันทร์โดยเฉพาะ สูตรดินสูตรนี้เป็นสูตรที่ระบายน้ำดี ป้องกันน้ำท่วมขัง แล้วก็ดินไม่ชื้นแฉะระบายน้ำได้ดี รากเสน่ห์จันทร์สามารถหายใจได้ แล้วก็ให้สีสัน ให้สีสัน สีชมพู สีเหลือง พืชใบ ราชินีไม้ใบที่ต้องการความสีสันความเข้มของสี ต้องเจอสูตรนี้ เพราะอะไร เพราะมันมีตัวนี้ มันมีไฟเบอร์ แล้วก็มันมีปุ๋ยคอก ซึ่งปุ๋ยคอกนี้จะเป็นตัวแปรในการให้สีสัน มันมีโพแทสเซียมที่สูงมาก สูงมากกว่าไนโตรเจน ส่วนตัวขี้เถ้าดำนี้ คือตัวปรับสภาพดิน เพราะว่าขี้เถ้าดำมีคุณสมบัติเป็นด่าง ส่วนแกบขาวนี่คือไฟเบอร์ กักเก็บความชื้นได้ระยะหนึ่งก่อนจะปล่อยออกไปหมด แล้วก็เป็นวัสดุซึ่งทำให้ดินร่วนซุยดีกว่าทุกวัสดุ ผุกร่อนได้ช้า อยู่ได้นาน แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษในการสร้างไตรโคเดอร์มาสูง หากแกบขาวแกบดิบเนี่ยมาเจอกับปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่ต้องเอาปุ๋ยคอกซึ่งมีอายุ1 ปีขึ้นไปหรือเก็บไว้1 ปีขึ้นไปเพื่อให้ลดความร้อนลงไป อยู่บนรถครับสัญญาณขาดขาดหายหายครับ <laughs> โอ้ยก็พี่ขับสัก150เลยเขาให้วิ่ง120พี่วิ่ง200เลย <laughs> ปุ๋ยคอกที่ท่านเห็นอยู่นี้คือปุ๋ยคอกซึ่งมาจากฟาร์มโคนมสระบุรี ถ้าเอาปุ๋ยคอกธรรมดามันจะมีลูกหญ้าเยอะ หรือถ้าเอาปุ๋ยคอกเก่าก็อาจจะลดการเกิดใหม่ของลูกหญ้าได้ดีอ่ะวันนี้เรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกระถาง วันนี้ผมจะเอาประกายดาวนี่แหละเปลี่ยนกระถางกับดินสูตรใหม่ซึ่งเป็นสูตรซึ่งผมทดสอบแล้วว่ามันระบายน้ำดี แล้วก็ชนะแล้งชนะฝน แล้วก็ทนต่อทุกสภาวะ วันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้เป็นต้นที่ผมวางท่อนจากต้นแม่กอนี้ ซึ่งวางท่อนแล้วมันก็ได้ลูกเนี่ย ลูกแตกมา 3-4 ต้น แต่ว่ากระถางเนี่ยมันอยู่มาหนึ่งฝนแล้ว หนึ่งฝนหนึ่งหนาวแล้ว ธาตุอาหารเริ่มหมด เราจะต้องมีการเปลี่ยนกระถางนะครับ จับคอเขาไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็ยกตูดกระถางเลย ประมาณนี้นะครับ นี่คือ คุณสมบัติพิเศษของ กระถาง ทรงก้นสอบ ทรงก้นสอบ มันจะง่าย ต่อการเปลี่ยนกระถาง ถ้าหากเอากระถางสวยๆงามๆทรงโค้งๆป่องๆ เวลาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางมันจะยาก จากนั้นนะครับ พอเราเทมาแล้วเนี่ย ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่ามันมีลูก ซึ่งกำลังเจริญเติบโตแต่เราถึงช่วงที่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว เมื่อกี้สูตรดินขั้นต้น เรา ได้ ให้ไว้แล้วนะครับ เราก็จะเอาดินเก่าออกส่วนหนึ่ง เอาออกเกือบหมดเลย จับคอไว้ ดูว่ารากไหนที่มันเน่าเนี่ยในรากพวกนี้เน่าเนี่ยนี่ รากซึ่งไม่ขาวไม่งามเนี่ยมันจะเริ่มจะเน่าก็ตัดออก แต่วันนี้ผมไม่ได้เตรียมกรรไกรมาให้ท่านดูเอง นี่ จะเห็นได้ว่าดินผมนี่โปร่งตลอดนะครับดินไม่ขังน้ำ รากนี้เริ่มเน่า ตัดออกครับเนี่ย รากนี้ก็เริ่มเน่าเอาออก นะครับเอาออก เหลือไว้รากดีๆ จากนั้นครับเราก็จะเอา เปลือกมะพร้าวเอาเปลือกนะครับ รองก้นกันดินไหลออก ดินสูตรนี้นะครับ จะไม่ผสมขุยมะพร้าวเลยนะดินสูตรก่อนจะผสมขุยมะพร้าว หรือมะพร้าวสับ ดินสูตรต้อนรับหน้าฝนจะไม่ใส่มะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าว เพราะว่ามะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวมันมีคุณสมบัติเหมือนฟองน้ำมันซับน้ำไว้ได้เยอะ มันจะทำให้รากเสน่ห์จันทร์เราเน่าเรายุบตายได้ เราจึงใช้แกลบขาว มาเป็นวัสดุในการเก็บกักความชื้น นะครับ เอาลงไปเลย เอาครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งกระถางเลย แล้วก็ต้นที่เปลี่ยนเมื่อกี้นั่นนะครับ แบรากก่อนนะครับ แบรากเขาก่อน ให้เป็นทิศเป็นทางอย่าไปกองไว้ส่วนหนึ่งส่วนใด แล้วก็ ตั้งให้ตรงครับ ผมล้อมรอบ เก็บน้ำได้ระยะหนึ่ง แต่ก็ระบายได้ดี ยัดข้างให้แน่นครับ เสร็จแล้ว กระถางเบอร์12 นิ้ว แล้วก็ อีกประมาณ1 เดือนครับ ลูก3ต้นตรงนี้ครับ จะเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง เป็นสูตร เปลี่ยนดิน ซึ่งได้ผล แล้วก็ทน แล้ง ทนฝน สวัสดีครับคุณคำแก้วเข้ามาทางไหนนะ พี่เทียมบอกว่าสัญญาณขาดขาดหายพี่เทียมซ่า100เดียวเองครับอ๋อเหยียบ100นึกว่าได้ค่าน้ำมัน100 <laughs> สูตรดิน สูตรดิน เสน่ห์จันทน์ สำหรับหน้าฝน ส่วนสูตรดินพริกไทย กดติดตามครับ เดี๋ยว สัญญาณผมถึงไหมผมจะพาเดินไปดูหน่อยนึง วันนี้พริกไทยก็จะมีการแต่งกิ่งนะครับ อันนี้สูตรดินพริกไทย นี่ตายเรียบ สูตรนี้ตายเรียบ สูตรดินทำต้นพริกไทยนะครับ สูตรนี้ ได้ทุกต้น ได้ทุกกิ่ง นี่สูตรดินหรือสูตรในการทำ กิ่งต้นพันธุ์พริกไทย อยากรู้ว่า สูตรสองสูตรนี้ต่างกันยังไง มีร้อยได้ร้อยมีพันได้พัน ติดทุกกิ่งทุกก้านทุกต้น กับสูตรดินทำกิ่งพันธุ์ พริกไทยแล้วก็สูตรทำ กิ่งพันธุ์พริกไทย สูตรนี้ โตวันโตคืน โตมากแตกยอดดี เป็นอีกวิชาแขนงหนึ่งซึ่งเราจะต้องติดตามแล้วก็ มาบอกเก้าเล่าสิบกัน สูตรนี้ มีร้อยตายร้อยมี10ตาย10นี่เหลือรอดอยู่ 3-4 ต้น สูตรนี้แตกต่างกับสูตรนั้นยังไง หากท่านไม่กดติดตามวันนี้ ผมจะหลอยไลค์แล้วท่านก็จะพลาด <laughs> เพราะฉะนั้นกดติดตามครับอ่ะเราไปจบที่ สูตรบูรณาการดินเพื่อทำเสน่ห์จันทร์ อันนี้เป็นต้นที่ผมฝังท่อนไว้นะครับเนี่ย ประมาณ 200-300 ต้น จะกลับมาบูรณาการใหม่ แล้วก็มาทำลงใหม่ให้มีระบบน้ำ รอการบูรณาละนี่บุษราคำแท้ๆ ไม่ใช่หยอดน้ำยา เป็นบุษราคำแท้ มีทั้งวา FC พิจิตรบอกบ้านอยู่พิจิตรหลังจากวันพรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วครับ ผมก็จะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นสิ่งที่ผมเคยไลฟ์ประจำแล้วก็เป็นไม้ซึ่งชอบ แต่ช่วงที่ผมจากไป 2-3 เดือนนั้นแล้วก็รดน้ำได้มีเวลาให้เขา เสน่ห์จันทร์ครับเป็นไม้ซึ่งมีเสน่ห์แล้วก็อยู่กับเราได้นาน แล้วก็หาเปลี่ยนแล้วนี่หอยแทะ อันเนี้ยมีลูกครับเห็นไหมมีลูก จะได้ดินกองนี้ จากนั้นเปลี่ยนให้เกิดความบอบช้ำกับระบบรากให้น้อยที่สุดทำให้เขาเกิดความช้ำได้น้อย เขาก็จะไม่เฉาไม่โรย เพิ่มเติมก็086ครับ สามารถขอบคุณ FC สายเกษตรเพื่อชีวิตแล้วก็เกษตรเพื่ออนาคต แล้วก็เอาดนตรีเสียงพิณอีสานอิมโพรไวส์จากอาจารย์ทองเบศทับถนนขอบคุณทุกช่วง